สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องโลกของนิทาน สำหรับวันนี้จะมาเล่านิทานเรื่อง บุตรของพราหมณ์เฒ่า และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มต้นรับฟังกันเลยครับ ในครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี ทรงปรารภถึงพวกบุตรของพราหมณ์ แล้วทรงตรัสพระธรรมเทศนานี้ ในกาลครั้งหนึ่ง มีพราหมณ์ชราผู้หนึ่งอยู่ในกรุงสาวัตถี มีทรัพย์อยู่แปดแสนกหาปณะ พราหมณ์ผู้นี้มีบุตรชายอยู่สี่คน และเมื่อบุตรชายทั้งสี่คนนี้ได้แต่งงานแล้ว พราหมณ์ชราได้แบ่งทรัพย์ให้บุตรคนละหนึ่งแสนกหาปณะ ต่อมาเมื่อนางพราหมณีผู้เป็นภรรยาของเขาได้เสียชีวิตลง พวกลูกๆได้คอยมาดูแลและเอาอกเอาใจพราหมณ์ชราเป็นอย่างดี แล้วพูดกล่อมพราหมณ์ชราว่าจะเลี้ยงดูให้มีความสุขตลอดชีวิต พราหมณ์ชราหลงเชื่อ จึงได้แบ่งทรัพย์ที่เหลืออยู่อีกสี่แสนกหาปณะนั้น ให้บุตรคนละหนึ่งแสนกหาปณะ จึงเป็นอันว่าตอนนี้พราหมณ์ชราไม่มีเงินติดตัวแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วพราหมณ์ชราจึงได้ไปอยู่กับบุตรชายคนโต เมื่อไปอยู่ได้สองสามวัน ลูกสะใภ้ของบุตรชายคนโตก็พูดว่า พ่อให้เงินลูกชายคนโตมากกว่าคนอื่น เป็นพันเป็นร้อยกหาปณะหรืออย่างไร ก็พ่อนั้นให้เงินสองแสนกหาปณะเท่ากัน พ่อน่าจะต้องไปอยู่บ้านลูกชายคนอื่นบ้าง พราหมณ์ชราเมื่อได้ยินคำพูดกระทบกระเทียบของลูกสะใภ้คนโตเช่นนั้น ก็เกิดความโกรธมาก และได้ออกจากบ้านของลูกชายคนโต ไปอยู่ที่บ้านลูกชายคนรอง เมื่อไปอยู่ที่บ้านของลูกชายคนรองได้เพียงสองสามวัน ก็ได้ยินเสียงบ่นกระทบกระเทียบเช่นเดิม พราหมณ์ชราจึงออกจากบ้านของลูกชายคนรอง ไปอยู่บ้านของลูกชายคนที่สาม และเมื่อไปอยู่บ้านของลูกชายคนที่สาม ก็ได้ยินคำกระแนะกระแหนของลูกสะใภ้คนที่สามแบบเดียวกัน เป็นเช่นนี้จนถึงบ้านของลูกชายคนที่สี่ โดยสรุปแล้วพราหมณ์ชราไปอยู่บ้านของลูกชายคนไหน ก็ไม่ได้ทั้งนั้น ทำให้พราหมณ์ชราผู้นี้กลายเป็นคนอนาถา จนต้องถือเอาไม้เท้าและกระเบื้องออกขอทานเพื่อเลี้ยงชีพ ในกาลลำดับมา พราหมณ์ชราได้เดินมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อขอความอนุเคราะห์และคำแนะนำจากพระองค์ที่วัดเชตวันมหาวิหาร พราหมณ์ชราได้กราบทูลพระศาสดาถึงเรื่องตนถูกบุตรทั้งสี่คนนั้นทอดทิ้ง เพราะถูกภรรยาของพวกเขายุยง และได้ขอความอนุเคราะห์จากพระองค์ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ให้พราหมณ์ชราท่องจำพระคาถา และให้ไปกล่าวคาถาเหล่านี้ในที่ประชุมสภาของประชาชนที่มาประชุมกันมากๆ โดยพระคาถานั้นมีใจความดังนี้ครับ ข้าพเจ้าจักเพลิดเพลินด้วยบุตรที่เกิดแล้วเหล่าใด และปรารถนาความเจริญแก่บุตรเหล่านั้น บุตรเหล่านั้นถูกภรรยายุยง ย่อมรุกรานข้าพเจ้า เหมือนสุนัขรุกรานสุกรฉะนั้น ได้ยินว่าบุตรเหล่านั้นเป็นอสัตตบุรุษ เลวทรามเรียกข้าพเจ้าว่าพ่อ พ่อ พวกเขาคือรากษสมาแล้ว โดยรูปเพียงดั่งบุตร ย่อมทอดทิ้งข้าพเจ้าผู้ถึงความแก่ บิดาแม้ของเหล่าพาลชนเป็นคนแก่ ต้องเที่ยวขอทานที่เรือนของชนเหล่าอื่น เหมือนม้าแก่ใช้งานไม่ได้ ถูกเขาพรากจากอาหารฉะนั้น โดยนัยว่าไม้เท้าของข้าพเจ้าแลยังประเสริฐกว่าบุตรทั้งหลายไม่เชื่อฟัง บุตรทั้งหลายผู้ไม่เชื่อฟังจะประเสริฐอะไร เพราะไม้เท้ากันโคผู้ดุร้ายได้ อนึ่งกันสุนัขก็ได้ มีไว้ยันข้างหน้าในเวลามืดก็ได้ ใช้หยั่งลงไปในที่ลึกก็ได้ เพราะอานุภาพแห่งไม้เท้า คนแก่เช่นข้าพเจ้า พลาดแล้วก็กลับยืนขึ้นมาได้อีก ครับตรงนี้ผมขออธิบายเสริมนิดนึงนะครับ โดยในใจความของพระคาถานี้ก็คือว่า ไม้เท้าของคนแก่ย่อมดีกว่าลูกเต้าผู้อกตัญญูครับ ครับมาฟังกันต่อเลยครับ ลำดับนั้นเมื่อเห็นพวกบุตรแต่งตัวเดินทางมาถึงที่ประชุมสภาประชาชนแล้ว พราหมณ์ชราได้ขอโอกาสในที่ประชุม กล่าวคาถาข้างต้นดังๆ ในที่ประชุมสภานั้น ผู้คนทั้งหลายได้ยินก็แสดงอาการความโกรธแค้น เพราะว่าในครั้งนั้นมีกฎหมายบังคับว่า บุตรใดใช้สอยทรัพย์ที่มารดาบิดาให้แล้ว แต่ไม่เลี้ยงดูมารดาบิดา บุตรนั้นต้องถูกฆ่า เมื่อพวกบุตรได้ยินบิดามารดาพูดออกมาเช่นนั้น ก็ตกใจไปกราบลงที่เท้าของพราหมณ์ชรา แล้ววิงวอนว่า ข้าแต่พ่อ ขอพ่อจงโปรดไว้ชีวิตพวกกระผมด้วยเถิด ประชาชนที่มาชุมนุมอยู่ในที่นั้น ก็ได้พูดสำทับกับพวกบุตรของพราหมณ์ชราว่า หากพวกท่านไม่ดูแลบิดามารดาให้ดี พวกเราจะฆ่าพวกท่านเสีย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว พวกบุตรจึงได้ให้สัญญากับพราหมณ์ชราผู้เป็นพ่อว่า จะคอยดูแลให้ความเคารพให้เกียรติบิดา และก็ได้พาบิดากลับไปอยู่บ้าน แล้วพวกบุตรทั้งสี่คนนั้นก็ได้กล่าวตักเตือนภรรยา ให้คอยดูแลพราหมณ์ชราผู้เป็นบิดาเป็นอย่างดี โดยมีมาตรการลงโทษอย่างเด็ดขาดว่า แต่นี้ต่อไปเธอทั้งหลายจงคอยดูแลบิดาของเราให้ดี ถ้าเธอทั้งหลายจักถึงความประมาท พวกฉันจักลงโทษเธอทั้งหลาย บรรดาลูกสะใภ้จึงให้ความใส่ใจคอยดูแลในเรื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย และเลี้ยงดูพราหมณ์ชราด้วยอาหารอย่างดี พราหมณ์ชราจึงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และระลึกถึงคุณงามความดีของพระศาสดา จนทำให้ตนได้กลับมามีชีวิตอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคิดเช่นนั้นแล้ว พราหมณ์ชราจึงได้นำผ้าสาฎกคู่หนึ่ง ไปทูลถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลอาราธนาพระองค์ให้เสด็จไปฉันภัตตาหารที่บ้านทุกวัน และก็ได้ยังแนะนำให้พวกบุตรได้ถวายภัตตาหารแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วย อยู่มาวันหนึ่ง บุตรชายคนโตของพราหมณ์ชราได้อาราธนาพระศาสดา และหมู่แห่งภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของเขา หลังจากเสร็จภัตกิจแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามบุตรทั้งสี่ของพราหมณ์ชราว่า ได้ดูแลบิดามารดาเป็นอย่างดีหรือไม่ พวกบุตรได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ดูแลบิดาของข้าพระองค์ ด้วยความไม่ประมาท โปรดทอดพระเนตรดูร่างกายของบิดาของข้าพเจ้าเถิด ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสว่า ท่านทั้งหลายทำกรรมงามแล้ว ชื่อว่าการเลี้ยงดูบิดามารดา อันบัณฑิตทั้งหลายเคยปฏิบัติมาแล้วเหมือนกัน แล้วทรงตรัสมาตุโปสกนาคชาดกว่า ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในวัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภเรื่องภิกษุผู้หนึ่งผู้เลี้ยงดูมารดา แล้วตรัสเรื่องในอดีตว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาช้างเผือก มีรูปร่างสวยงาม มีช้างแปดหมื่นเชือกเป็นบริวาร พระองค์ทรงเลี้ยงดูมารดาผู้ตาบอดอยู่ เมื่อพาบริวารออกหากินได้อาหารอันมีรสอร่อยแล้ว ก็จะส่งกลับให้มารดากิน แต่ก็ถูกช้างเชือกที่นำอาหารมากินเสียระหว่างทาง เมื่อกลับมาทราบว่ามารดาของตนไม่ได้รับอาหาร ก็คิดจะละจากโขลงเสีย เพื่อเลี้ยงดูมารดาเท่านั้น ครั้นเมื่อถึงเวลากลางคืน ก็แอบพามารดาหนีออกจากโขลง ไปอยู่ที่เชิงเขา แล้วพักมารดาไว้ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ส่วนตนเองออกเที่ยวหาอาหารมาเลี้ยงดูมารดา อยู่มาวันหนึ่ง มีนายพรานเข้ามาในป่าแล้วหลงทาง จึงได้นั่งร้องไห้อยู่ พญาช้างพอได้ยินเสียงคนร้องไห้ด้วยความเมตตากรุณา จึงนำเขาออกจากป่าไปส่งที่ชายแดนมนุษย์ ฝ่ายนายพรานเมื่อได้เห็นช้างที่สวยงามเช่นนั้น ก็คิดชั่วร้ายว่า ถ้าเรานำความนี้ไปกราบทูลพระราชา เราจักได้ทรัพย์มากเป็นแน่แท้ เมื่อคิดเช่นนั้นแล้วขณะที่เขาอยู่บนหลังของพญาช้าง ได้หักกิ่งไม้เพื่อทำกำหนดไว้เป็นสัญลักษณ์ ก็ในสมัยนั้นแล ช้างมงคลของพระราชาได้ตายลง พระราชาจึงรับสั่งให้ตีฆ้องร้องป่าวประกาศว่า ใครพบเห็นช้างที่มีลักษณะสวยงามขอให้บอก นายพรานนั้นเห็นเป็นโอกาส จึงได้บอกความนั้นทั้งปวงกับพวกนายควาญช้างพร้อมด้วยบริวาร พวกเขาทั้งหลายได้พากันติดตามนายพรานนั้นเข้าไปในป่า เพื่อนำตัวพญาช้างมาถวายพระราชา นายควาญช้างเมื่อได้เห็นพญาช้างแล้วก็ถูกใจ ส่วนพญาช้างในขณะนั้นกำลังดื่มน้ำอยู่ในสระ เมื่อเห็นนายพรานนั้นกลับมาพร้อมผู้คนอีกมากมาย ก็ทราบว่าภัยมาถึงตัวเราแล้ว จึงกำหนดสติข่มความโกรธไว้ในใจ แล้วยืนนิ่งอยู่ นายควาญช้างได้นำพญาช้างนั้นเข้าไปในเมือง ฝ่ายมารดาของพญาช้างผู้ไม่เห็นลูก จึงคร่ำครวญนึกถึงลูกว่า ลูกเราสงสัยจะถูกพระราชาหรืออำมาตย์จับตัวไปแล้วหนอ ฝ่ายนายควาญช้างในระหว่างทางขณะกลับเข้าเมือง ได้ส่งสารไปถึงพระราชา เพื่อขอการตกแต่งช้างให้สวยงาม เมื่อถึงเมืองแล้วก็ประพรมน้ำหอมให้แก่พญาช้าง ประดับพญาช้างให้สวยงามแล้ว นำไปที่โรงช้างแล้วกราบทูลพระราชา พระราชาทรงนำอาหารอันมีรสต่างๆมาให้พญาช้างด้วยพระองค์เอง พญาช้างนึกถึงมารดา จึงไม่ประสงค์ที่จะกินอาหารนั้น พระราชาเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วจึงอ้อนวอนว่า ข้าแต่พญาช้างผู้ตัวประเสริฐเอ๋ย เชิญพ่อรับคำข้าวของข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้ามีกิจมากมายที่ต้องทำ พญาช้างจึงพูดขึ้นว่า นางช้างผู้กำพร้าตาบอดไม่มีผู้นำทาง คงสะดุ้งตอไม้หลงอยู่บนภูเขาเป็นแน่แท้ พระราชาเมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงตรัสถามพญาช้างว่า ข้าแต่พญาช้างผู้ตัวประเสริฐ ก็นางช้างนั้นเป็นอะไรกับท่านหรือ พญาช้างได้ตอบกับพระราชาว่า ข้าแต่มหาราช ก็นางช้างนั้นเป็นมารดาของข้าพระองค์เอง พระราชาเมื่อได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็เกิดความสลดใจ มีรับสั่งให้ปล่อยพญาช้างว่า พญาช้างนี้เลี้ยงดูมารดาผู้ตาบอดอยู่ในป่า ท่านทั้งหลายจงปล่อยพญาช้างนี้กลับไปเถิด เมื่อพญาช้างได้ถูกปล่อยเป็นอิสระแล้ว จึงได้กล่าวแสดงธรรมต่อพระราชาว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์จงอย่าเป็นผู้ประมาทเถิด แล้วได้กลับไปยังที่อยู่ของตน และได้นำน้ำที่อยู่ในสระไปรดที่ตัวมารดาที่มีร่างกายซูบผอม เพราะไม่ได้กินอาหารมาแล้วเจ็ดวัน ฝ่ายช้างมารดาเมื่อถูกน้ำราดตัวแล้วก็เข้าใจว่าฝนตก จึงได้พูดขึ้นว่า ฝนอะไรได้ตกในฤดูกาลเช่นนี้ ลูกเราไม่อยู่เสียแล้ว พญาช้างจึงพูดปลอบใจมารดาว่า ข้าแต่แม่เชิญท่านลุกขึ้นมาเถิด ลูกของแม่ได้กลับมาแล้ว พระราชาผู้ทรงธรรมได้ปล่อยให้เป็นอิสระแล้ว นางช้างเมื่อได้ยินคำนั้นแล้วก็ดีใจมาก และได้อนุโมทนาแก่พระราชาว่า ขอให้พระองค์มีพระชนมายุยืนนาน เจริญรุ่งเรืองเถิดที่ได้ปล่อยลูกของข้าคืนมา ฝ่ายพระราชาทรงเลื่อมใสในพญาช้าง จึงมีรับสั่งให้ตั้งอาหารไว้ เพื่อให้พญาช้างและมารดาเป็นประจำ ตั้งแต่วันที่ปล่อยช้างไป และรับสั่งให้สร้างรูปเหมือนพญาช้าง จัดงานฉลองขึ้นเป็นประจำทุกปี ครั้งเมื่อมารดาของพญาช้างได้เสียชีวิตลงแล้ว พญาช้างก็ได้อยู่อุปฐากคณะฤาษีห้าร้อยคน จนตราบเท่าชีวิต ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับนิทาน ท้ายที่สุดนี้ครับ นิทานเรื่องพราหมณ์ชราและพญาช้างเผือก เตือนเราให้ตระหนักถึงความกตัญญู ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่คำหวานหลังจากได้ทรัพย์หรือมรดก แต่เป็นการกระทำที่สม่ำเสมอที่จะทำให้พ่อแม่ของเรารู้สึกมีคุณค่า ในยามที่ท่านยังมีลมหายใจอยู่ ลูกที่ดีไม่ได้วัดกันที่คำเรียกพ่อแม่ครับ แต่มันคือการกระทำที่อ่อนโยนทั้งต่อหน้าและลับหลัง แต่หากไร้ความกตัญญูแล้ว ไม้เท้าก็ยังมีประโยชน์กว่าลูกครับ แต่เมื่อมีความกตัญญู ลูกอย่างพวกเรานี่แหละครับ ที่จะเป็นไม้เท้าให้พ่อแม่ได้พักพิงอาศัย และเนื่องในโอกาสวันแม่นี้ครับ ผมอยากจะขอเชิญชวนผู้ฟังทุกท่าน ให้โทรกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน ผมเชื่อว่าเสียงโทรศัพท์ที่โทรไป จะไม่ดังเพียงแค่ลำโพงครับ แต่จะดังในใจของคุณพ่อคุณแม่ของผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ และผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยประโยคนี้ครับ เมื่อเราเด็กท่านพาเราเดิน เมื่อท่านชรา เราจงเป็นไม้เท้าพาท่านเดินต่อไปครับ